ศีลมหาสนิทคือพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าอย่างแท้จริงครับ อิเมนดา แรมเบตินีนะครับ เธออาศัยอยู่ในเมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีในช่วงปี 1300 ครับ เธออยากจะเป็นนักบวชหญิงในพระศาสนจักรคาทอลิกหรือว่าซิสเตอร์นี่แหละครับ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆเลยนะครับ และเมื่อเธออายุได้ 9 ขวบ เธอก็สมัครเข้าอารามคณะโดมินิกันครับ ผ่านไป 2 ปีนะครับ เมื่อเธออายุได้ 11 ขวบเนี่ย เธอก็อยากจะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกแล้ว แต่สมัยนั้นนะครับ เกณฑ์อายุที่จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกนั้นก็คือ 14 ปีครับ เธอพยายามที่จะขอร้องให้ยกเว้นกฎนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามคุณพ่อผู้ดูแลก็ไม่อนุญาตครับ เธอจึงเฝ้าสวดภาวนาขอให้เธอได้รับอนุญาตได้รับศีลมหาสนิทครั้งแรกเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นกับเธอในที่สุดครับพี่น้อง เมื่อวันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ประจำปี 1333 ครับ วันนั้นหลังพิธีมิสซาจบลงนะครับ เธอยังคงนั่งอยู่ในวัดสวดภาวนาเงียบๆ ตอนนั้นก็มีซิสเตอร์ท่านหนึ่งนะครับกำลังเก็บภาชนะศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพูดง่ายๆว่าเก็บพระแท่นเนี่ยแหละครับ จู่ๆซิสเตอร์ท่านนั้นก็ได้ยินเสียงดังขึ้น แล้วก็เลยหันไปหาอิเมนดา เห็นเธอกำลังคุกเข่าสวดอยู่ทันใดนั้นรัศมีศีลมหาสนิทนะครับ ก็เกิดส่องแสงสว่างจ้าทรงพลังอย่างมากเลยครับ ซิสเตอร์ท่านนั้นนะครับ เห็นก็รู้สึกตกใจมากๆ จึงวิ่งไปหาคุณพ่อผู้ดูแล พอคุณพ่อมาถึงนะครับ ก็พบซิสเตอร์ที่เหลืออยู่กับสัตบุรุษกรูกันเข้ามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดเลยครับ เมื่อคุณพ่อท่านนั้นเห็นรัศมีศีลมหาสนิทส่องแสงเปล่งประกายเลยนะครับท่านจึงสวมอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็อัญเชิญศีลมหาสนิทนั้นเดินเข้าไปหาอีเมนดา และก็มอบศีลนั้นให้กับเธอเป็นการรับศีลมหาสนิทครั้งแรกครับ ไม่กี่นาทีต่อมานะครับ หลังจากที่ผู้คนแยกย้ายกันไปจากวัดแล้วเนี่ย คุณแม่อธิการก็มาเรียกอีเมนดาไปทานอาหารเช้านะครับ แต่เธอไม่ตอบอะไรเลยครับเธอยังคงคุกเข่าอยู่ พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า และเมื่อคุณแม่อธิการได้เดินมาแตะที่บ่าของเธอ เธอก็ล้มพับไป เพราะเธอเสียชีวิตแล้วครับ เธอเสียชีวิตด้วยความรักครับพี่น้อง ด้วยความชื่นชมยินดีมากๆ หลังจากที่เธอได้รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าในศีลมหาสนิท เพราะว่าเป็นพระคริสตเจ้าเองที่ทรงปรารถนาจะอยู่กับเธอครับ ยิ่งกว่าการที่เธอปรารถนาจะอยู่กับพระองค์เสียอีกด้วย เธอจึงได้รับการสถาปนาเป็นบุญญาราศีในเวลาต่อมา เป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้รับศีลมหาสนิทครั้งแรก โดยสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 10 เมื่อปี 1826 ครับจนถึงทุกวันนี้นะครับร่างของเธอก็ยังไม่เน่าเปื่อยครับพี่น้องยังคงได้รับการเก็บรักษาเป็นอย่างดีที่สักการสถานมุญยราศีอิแมนดาที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีครับ พี่น้องที่รักครับวันอาทิตย์นี้พระศาสนจักรคาทอลิกของเราได้เชิญชวนเราให้ร่วมกันสมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้าหรือสมัยก่อนเราเรียกกันว่าสมโภชพระคริสตกายานะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยในประเทศคาทอลิกเราจะฉลองตรงวันนั่นก็คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อระลึกถึงวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระเยซูเจ้าได้ทรงตั้งศีลมหาสนิทในการเลี้ยงอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระองค์พร้อมกับบรรดาอัครสาวกนะครับ แต่ไม่ว่าจะฉลองเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหรือมาฉลองวันนี้ก็ตามสิ่งที่วัดคาทอลิกทุกแห่งทั่วโลกจะต้องกระทำเช่นเดียวกันนั่นก็คือการอัญเชิญศีลมหาสนิทแล้วเดินแห่ไปรอบเมืองหรืออย่างน้อยรอบวัดของเราครับ เวลาที่ผมเรียนคำสอนตั้งแต่เด็กนะครับหรือเวลาที่ผมเรียนเทววิทยาที่บ้านเนียนใหญ่หรือแม้กระทั่งเวลาที่ผมสอนคำสอนเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ตามข้อคำสอนสำคัญมากๆประการหนึ่งที่ต้องมีการเน้นย้ำกันก็คือศีลมหาสนิทไม่ใช่เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพระกายพระคริสตเจ้าหรือเป็นเพียงพิธีเพื่อระลึกถึงอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระองค์เท่านั้นแต่หลังจากที่พระสงฆ์เสกแผ่นปังและเหล้าองุ่นในพิธีมิสซาแล้วแผ่นปังและเหล้าองุ่นนั้นได้เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้าพระองค์ได้เสด็จลงมาประทับท่ามกลางเราจริงๆครับแม้ว่าภายนอกพี่น้องอาจจะดูบอกว่าก็มันดูเหมือนเดิมเลยอะแผ่นปังและเหล้าองุ่นเหมือนเดิมเลยไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยแต่ภายในครับพี่น้องพระองค์เสด็จลงมาประทับอยู่ในแผ่นปังและเหล้าองุ่นนั้นแล้วนี่คือความเชื่ออันยิ่งใหญ่ของเราคริสตชนคาทอลิกครับและนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ท่านนักบุญเปาโลในบทอ่านที่2ประจำวันอาทิตย์นี้นะครับได้เรียกศีลมหาสนิทว่าเป็นการที่เรามีส่วนร่วมในพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าครับซึ่งธรรมล้ำลึกหรือว่าความลึกลับอันน่าเหลือเชื่อนี้นะครับจะทำให้เราเห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงรักเรามากเพียงใดครับพระองค์ทรงรักเรามากๆถึงขนาดมอบชีวิตของพระองค์ให้เข้ามาอยู่ในตัวเราเลยไปกับเราในทุกที่ทุกเวลาครับจนกว่าจะถึงเวลาที่พระองค์จะพาเรากลับบ้าน กลับบ้านไม่ใช่กลับบ้านที่เราอาศัยอยู่นะครับแต่เป็นการกลับไปอยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดรในพระอาณาจักรสวรรค์ครับ พี่น้องที่รักครับเวลาที่เรามาวัดมาร่วมมิสซานะครับจนกระทั่งเวลาที่เราเดินมารับศีลมหาสนิทเนี่ยหลายครั้งครับพี่น้องเราเดินเข้ามาด้วยความเคยชินจนไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของศีลมหาสนิทเลยด้วยซ้ำเรายังจำได้ไหมครับว่าศีลมหาสนิทเนี่ยคือพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าไม่ใช่เป็นเพียงแผ่นปังหรือเหล้าองุ่นธรรมดาแล้ว หรือว่าทุกวันนี้เรายังคงมีความเชื่อเช่นนี้อยู่หรือไม่ วันนี้จึงเป็นโอกาสดีมากๆครับพี่น้องที่เราจะได้ขอบพระคุณพระเป็นเจ้าสำหรับของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้ที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรา และขอให้เราได้สัญญากับพระองค์อีกครั้งหนึ่งครับว่าทุกครั้งที่เรามารับศีลมหาสนิทและตอบรับด้วยคำว่าอาเมนเนี่ยขอให้เราได้มีความเชื่อจริงๆว่านี่คือองค์พระคริสตเจ้าจริงๆครับ ขอพระองค์สถิตอยู่กับเราทุกที่อยู่กับเราในทุกเวลาเพื่อเราจะได้เป็นพระคริสตเจ้าอีกองค์หนึ่งท่ามกลางเพื่อนพี่น้องมอบความรักแก่ทุกคนที่เราพบเจอตามแบบอย่างของพระองค์เช่นกันครับ อาเมน แล้วกลับมาให้พลังคริสต์เพิ่มพลังคุณกันได้ในรายการคริสต์ถึงคุณทุกวันอาทิตย์เวลา 6 นาฬิกาเช้าตรู่อย่างนี้ผ่านทุกช่องทางของเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันนะครับ